ข่าวดีฟังด่วนสรุปชัดวันโอนเงินพิเศษสูงสุด หนึ่งพัน บาทกดเงินสดใช้ได้เลยสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาระดี Channel นะคะ คลิปนี้มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเหมือนเช่นเคยค่ะ เป็นข่าวดีมากๆนะคะ สรุปชัดเจนแล้วนะคะสำหรับวันโอนเงินพิเศษนะคะ เราจะได้รับเงินในวันไหน กลุ่มไหนนะคะ ที่จะเป็นกลุ่มโชคดีได้รับเงินในครั้งนี้นะคะ สูงสุด หนึ่งพัน บาท เป็นเงินสดกดใช้ได้เลยนะคะ รายละเอียดก็อยู่ในคลิปนี้แล้วนะคะ แต่ก่อนไปรับชมรับฟังนะคะ ทางช่องก็ขอกำลังใจใครมาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กัน และถ้าฟังคลิปนี้จบแล้ว คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยนะคะ เอาละค่ะ เราเข้าเรื่องกันเลยนะคะ คลิปนี้เป็นข่าวจริงนะคะ รวมถึงทุกๆคลิปในช่องนี้ด้วยนะคะ เป็นข่าวจริง ข่าวชั่วนะคะ ไม่มั่วแน่นอน มีแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้นะคะ คลิปนี้ก็นำข้อมูลมาจาก Facebook Fanpage ของคุณนครินทร์กลิ่นซ้อนนะคะ เนื่องจากในวันนี้เนี่ย วันที่ สิบ มิถุนายนนะคะ มีการโอนเงินให้กับ สาม กลุ่มด้วยกันนะคะ ก็ในโพสต์นะคะ ได้เขียนไว้ว่ากรมบัญชีกลางนะคะ จ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เบี้ยความพิการ และเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดประจำเดือนมิถุนาในวันศุกร์ที่ สิบ มิถุนายนนี้นะคะโดยการโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากของผู้มีสิทธิ์หรือผู้รับมอบอำนาจหรือผู้ดูแลคนพิการและผู้ปกครองของเด็กแรกเกิดดังนี้นะคะ ก็เป็นดังที่ทราบกันอยู่แล้วนะคะสำหรับเบี้ยผู้สูงอายุซึ่งจ่ายอัตราตามขั้นบันไดนะคะ หกร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทตามที่ได้รับกันทุกเดือนนะคะ และในโพสต์นี้นะคะได้ชี้แจงไว้ด้วยนะคะสำหรับเงินช่วยเหลือเพิ่มเติมนะคะที่ทางรัฐนะคะจะเพิ่มให้นะคะตามขั้นบันไดเนี่ยตั้งแต่ หนึ่งร้อย บาทไปจนถึง สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ หลายคนนะคะฟังคลิปแล้วนะคะก็เข้าใจว่าเป็นข้อมูลเท็จเป็นข่าวปลอมนะคะ ต้องบอกเลยว่าทางรัฐแจกเงินช่วยเหลือจริงนะคะ แต่ว่าในขณะนี้นะคะยังไม่ได้มีความพร้อมนะคะในการโอนเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุนะคะ ยังไม่ได้โอนในเดือนนี้นะคะ วันนี้ยังไม่ได้รับกันนะคะซึ่งความคืบหน้าก็คือขณะนี้นะกำลังอยู่ระหว่างการดำเนินการกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการและแก้ไขแนวทางในการจ่ายเงินช่วยเหลือพิเศษอยู่นะคะ ซึ่งจะเข้าครม.เพื่อตั้งงบประมาณอีกครั้งหนึ่งนะคะ และท่านก็บอกว่าคาดว่าจะจ่ายเงินช่วยเหลือในงวดแรกนะคะ ก็ สี่ เดือนด้วยกันนะคะ คือของเดือนเมษา พฤษภา มิถุนา และกรกฎาคมนะคะ ไม่เกินวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้นะคะ พ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ จะได้รับเงินย้อนหลังกัน สี่ เดือนนะคะ ใครอยู่ที่อายุเท่าไหร่นะคะ รับอัตราตามที่เขาให้มาเลยนะคะ สี่ เดือนเนี่ยสูงสุดอยู่ที่เดือนละ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ก็จะได้เงินสด หนึ่งพัน บาทกันเลยทีเดียวนะคะ แต่ทางช่องก็จะติดตามมาให้นะคะ ว่าไม่เกินวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมเนี่ยจะได้รับวันที่เท่าไหร่กันแน่นะคะ ในเบื้องต้นนะคะ ก็นับว่าเป็นข่าวดีมีความคืบหน้าแล้วนะคะ ไม่เกิน สิบเก้า กรกฎาคมเราจะได้รับเงินในส่วนนี้ย้อนหลัง สี่ เดือนด้วยกันนะคะใครที่ฟังอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ได้รับสิทธิ์เองนะคะ คุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยายนะคะ ที่มีสิทธิ์ได้รับเงิน หรือเป็นบุตรหลานนะคะ เป็นผู้ดูแลนะคะ อย่าลืมนะคะ ดูแลสิทธิ์เหล่านี้นะคะ ให้ท่านแล้วก็เกาะติดข่าวนี้ไว้เลยนะคะ ทางช่องนะคะ มาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังอย่างแน่นอนนะคะ และในส่วนของผู้พิการนะคะ และเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดก็รับกันเท่าเดิมนะคะ ใครอยากติดตามข่าวสารไปพร้อมๆกันนะคะ รับข้อมูลสวัสดิการต่างๆ สิทธิที่ประชาชนอย่างเราควรได้นะคะ บางท่านยังไม่ทราบก็กดติดตามกันได้เลยค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งนะคะ คลิปทุกคลิปที่มาใหม่ๆนะคะ จะส่งตรงถึงมือถือของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะคะ คลิปนี้อัปเดตกันเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ